สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ค่ะวันนี้แม่เพนก็ได้พาปอเปี๊ยะแล้วก็น้องคำแพงเนาะมาที่โลตัสเนาะสัญญากับหลานว่าจะพาไปกิน FC แล้วก็กิน KFC แล้วก็จะพาไปให้อาหารปลาเนาะไปดูไดโนเสาร์ด้วยนี่ค่ะ ซื้อ KFC ให้แล้วเนาะเอาใส่ถุงเนาะใส่ถุงไปกินที่บ้านแล้วก็จะมาซื้อโดนัทต่อค่ะ ปอเปี๊ยะเขาชอบมีถั่วใช่ไหม นี่ไง ลูกตัวนี้ก็มีถั่ว
ไม่เอา
เอาแบบไหนลูกเอาแบบไหน
ถั่วสองด้าน
อ๋อ ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาบ่
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาพอแล้วสะปอเปี๊ยะไม่เอา เพราะว่าปอเปี๊ยะไม่ชอบอันแบบนี้ชอบที่เป็นช็อกโกแลตปอเปี๊ยะชอบที่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่วสองด้านใช่ไหม
ใช่
ไม่มีค่ะปอเปี๊ยะจะเป็นคนกินยากเนาะกินยาก กินง่ายแต่ว่าเลือกแนวกินเนาะจ้าเอาใส่ถุงใส่ถุงเร็วไปฝากพี่ปานี่ค่ะเดี๋ยวพาเด็กๆมาซื้อไก่ KFC แล้วก็โดนัทแล้วก็จะพาเด็กๆออกไปให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารปลาแล้วก็ไปเล่นดูไดโนเสาร์ไหว้ปู่ด้วยเนาะ
83
โอเคครับ
80
เท่าไหร่นะ
83
83อ๋อ โอเคค่ะ 83 ตามนี้เนาะค่ะ พี่ปอเปียะเดินแล้วคำแพงเดินมา วิ่ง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 ไปกับพี่ฝนกับพี่เปียะเลยไปวิ่งเลย นี่ไงปอเปียะว่าดีใจแล้วเนาะป้าทำตามสัญญาแล้วเนาะเออมีกบกับช้างด้วย <laughs> ดูซิมันทำอะไรกบมันทำอะไร กบท่าอะไรทำเหมือนมันสิทำเหมือนกบดิ <laughs> นี่ค่ะเนี่ยตัวอะไรปอเปียะมีนกนกอะไรเขาเรียกนกอะไรอะ
ฟามิโก้กับ
อ๋อนกฟลามิโก้แล้วก็พญานาคด้วยใช่ไหมนั่นอ๋อปอเปียะว่ามีฟลามิโก้แล้วก็พญานาคด้วย อันนั้นตัวอะไรปอเปียะนี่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 ตัวนี้ตัวอะไรนี่ฮะ
ว่าเขาอ่ะ
เขาว่าอีกัวน่าไม่ใช่เหรอ
มีคนให้
นี่นี่ไงอีกัวน่าไดโนเสาร์อีกัวน่าบอก
มีวาสุรัต
ไม่รู้จ้าคุณนะคำแพงดีใจคำแพงดีใจมากเลยจะได้มาให้อาหารปลาไหนเย่ดีใจทุกคนเลยใช่ไหมปอเปี๊ยะเมื่อกี้ปวดท้องมาพอมาเห็นแล้วปวดเลย
น้ำมาก็ไม่ปวด
เออ กินน้ำแล้วก็ไม่ปวดท้องเนาะเมื่อกี้อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านมาเห็น เออลงได้ เมื่อกี้อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านมาเห็น ให้พ่อจับให้พ่อจับมือ เออย่านยาง คำแพงแกงส้มมักหลาย ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาชอบมากใช่ไหมคำแพงนี่ เออ ปลา นั่นเห็นแล้ว มันปลามาหาแล้ว ปลามันได้ยินเสียง คนย่างมันก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ปอเปี๊ยะ ฝน ฝน เอาหัวอาหารหว่านก่อน ให้มันมาก่อน นั่นจะเอาขนมปังให้
นี่ โอ้ ปลาใหญ่
เอา
ปลาใหญ่ซะด้วยเนี่ย
เออ
แกะให้
ดูสิ เอา นั่งตรงนี้ เอา
แกะให้ปอเปี๊ยะด้วย
แกะให้ปอเปี๊ยะด้วย ปอเปี๊ยะก็ นี่ปอเปี๊ยะก็ดึงนี้ออก
เปี๊ยะ เอานี่หว่านให้มันก่อน นี่หว่านให้มัน
นี่ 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 พอแล้วหุ่น เอา เอา เอา
ว้าว
เอา เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน
เออ วาง
คำแพงนี่
คุณ ให้อาหารปลาเลยคำแพง
ดู ดู ดู
เอานี่ ให้อาหาร ให้มัน
เห็นไหม ว้าว น้ำเต็ม เออ น่ะปลา ปอเปี๊ยะชอบไหมปอเปี๊ยะ ชอบอยู่ เออ เห็นไหม ป้าบอกแล้วว่าปอเปี๊ยะต้องชอบ
โอ้
เออ ปอเปี๊ยะให้อาหารปลาแล้ววันนี้ ว้าว ปอ
ปลาอะไรมีหน้าหา
โอ้ โอ้
ตรงนี้ยังไม่ให้
ตรงนี้ เออ ตรงนี้มาให้ นั่นตัวใหญ่ๆ มาแล้วนะปอเปี๊ยะ เห็นไหม ว้าว มากินเลยนะ วันนี้ปอเปี๊ยะให้อาหารเต็มที่เลย
ใหญ่มากเหมือนปลา
คำแพงให้ปลาด้วย ยืนตรงนี้ เออ ยืนตรงนี้ วันนี้ได้พาปอเปี๊ยะมาตามสัญญาแล้ว
ให้มันเลย
มาดูไดโนเสาร์แล้วก็ให้อาหารปลากันเนาะค่ะ เอ้า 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 <laughs> ให้มองเดียว ว้าว
โอ้
ปลาดิ้น
น้ำเต็มเต็ม
<laughs> ว้าว นะ อยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลเนาะ บรรยากาศดีเนาะ น้ำสระปลาก็บ่ขุ่นจักเทื่อเนาะ ใสอยู่ตลอด ขนาดปลาหลายเนาะ นี่ค่ะ ปลาทั้งหลายทั้งตัวใหญ่พร้อมเนาะ น้ำก็บ่ขุ่นบ่เสียนี่เนาะ น้ำบ่ขุ่นบ่เสียเลยเนาะ น้ำสะอาดดี ไปแล้วพุ้นน่ะ ป๊าด เธอสะอ่อน
เครื่องตีน้ำด้วย
เนาะ เออ ฟังคุณ
ปลาตีน้ำ
ปลาตีน้ำ เออ ยืนตรงนั้นแหละ ป๊าด น่ะปอเปี๊ยะตัวใหญ่ๆ ให้มันเลยน่ะ เห็นไหม
ปลาดุก ปลาดุก
เออ ปลาดุก ปลาดุก เอ้า ว้าว
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาดุก
ว้าว ตามนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะ เออ เออ แต่ โอ้ย ลม เป่าเป่าเป่า นี่ค่ะ ปอเปียะเนาะ มาอยู่ที่ดงไดโนเสาร์ ปอเปียะมาอยู่ที่ดงไดโนเสาร์ ถ่ายรูปคู่ทุกตัวเลย ปอเปียะถ่ายรูปคู่ทุกตัวเลยนี่ไหม
ลูกกอกอันนี้ ไปโนซอรัส
เออ ไดโนเสาร์
<laughs> ไดโนโซรัส อ๋อ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ ปอเปียะเนาะ
เราอ่าน
นี่มันจะรู้สึกว่าครับ นั่งออดอนิดหน่อยน่ะ
เออ สไป นี่หยังเกาะ
สไปโน
สไปโนชอรัส ชอรัส
ซอรัส
เออ สไปโนชอรัส ถูกแล้ว นี่ไง ปอเปียะรู้จักหมดเลย นี่ไง ป๊าด ตัวนี้ใหญ่ยาวขนาดเลย ตัวนี้ตัวอะไร ฮะ ฮะ อันนี้ตัวอะไรนี่
แบคิโลซอรัส
โอ้ แบกิโล กิโอ
แบโอซอรัส
แบครีโอซอรัส โอ้ รู้จักหมดทุกตัวเลยนะ
อะไรนะตัวนั้นน่ะ
ตัวอะไรอะ
ไม่ใช่ สเตโกซอรัส
สเตโกซอรัส
อ๋อ ตัวนี้ใหญ่มากเลยปอเปียะ
ยาวก็ถึง
เออ
ยาวกว่าต้นไม้อันนี้อีก
โอ้ ยาวกว่าต้นไม้อีกเลย โอ้ย ดังลูกหนาข่อย
ดูคีบสิ
นางวาย
ป้าดูคีบตัวนั้น
จ้า ไหนดูหน่อยสิ โอ้ คำแพง
เลือดออกมาแล้วนะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เก่งค่ะ พวกหายเด้อ
ยาวมาก
หายเด้อ ล้มเมื่อกี้เนาะ คำแพงล้มค่ะ
แล่นแล้วล้ม
ก็เอา ก็ขาทำแบบนี้เนี่ยป้า
ค่ะ เออ น้องข้ามไม่ถึงไง
เออ มันเจ็บ
น้องขาสั้น โอเค ปะ เดี๋ยวขึ้นพาไปไหว้พระกัน ปอเปียะ ตัวอะไรนั่นน่ะ ปอเปียะชอบมากเลยนะนี่ ถูกใจปอเปียะมากเลย ดูสินั่น ทำอะไร โอ้โห ไปขึ้นห้าง ขึ้นหางมันเลยเหรอ ปอเปียะขึ้นหางมันเลยเหรอ เอา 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 ขึ้นได้ยังไง จะไม่ตกบ่ จะตกนะ
จะมาถ่ายบนนี้
ฮะ จะมาถ่ายบนนี้ เดี๋ยว วันนี้ดีใจไหม ถูกใจไหมที่ป้าพามา
ดีใจ
ดีใจ ขอบคุณป้าด้วย ขอบคุณ FC ด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ ป้าก็ขอบคุณปอเปียะเหมือนกัน
พอไปขึ้นมาบนนี้
บอก FC กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วย
ใช่
ใช่ วันนี้อารมณ์ดีแล้ว
ถ่ายรูปให้ปอเปียะหน่อย
โอเคค่ะ ถ่ายรูปก่อนเนาะ ปอเปียะกับคำแพงไหว้ปู่นะคะ ขอพรนะลูกนะ โอเค ไหว้ปู่ค่ะ เออ มา มา เขาเรียกพ่อเขา
ไหว้แล้ว
เออ มา มา ไหว้ค่ะ กราบปู่ด้วยลูก
กราบปู่ด้วยลูก
กราบปู่แล้ว กราบปู่
นั่ง นั่ง นั่งกราบปู่
เออ กราบ
ไม่ให้นั่งอย่างนั้น
กราบสวยๆลูกกราบปู่
กลับไปสวยไหว้
สาธุ
ให้คำแพงเป็นเด็กดีเด้อ
สาธุ
อย่าเจ็บเด้อโตมาร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนขอนะ
เอาปอเปี๊ยะขออะไรจากปู่ครับ
ทองนะครับ ไหว้จ้า จ้า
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 โอเคปอเปี๊ยะกราบหรือยังลูก
จ้า
ครับ 3 ครั้งครับ
เก่งมาก เดี๋ยวดูก่อน
ไป
ไปไหน
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเอ้ยเก่งเอาไป
อยากกิน FC
ไปไหน
ไปไหนทีนี้
FC ป้า
เห็นยัง
กิน FC แล้ว เย่เย่เย่ ขึ้นไหมขึ้นข้างบนไหมไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะเหนื่อย พูนขึ้นนี่ข้างบนมีบันไดขึ้นด้วย
อยากขึ้น
อยากขึ้นก็มา ขึ้นไหม
ทางไหน
ทางนี้
โอ้
เรียกพ่อมาเนี่ยมาพี่ เรียกพ่อ ขึ้นทางนี้ก็ได้
ได้
ได้
ได้แค่นี้
เบาๆนะลูกนะเบาๆนะ แพงเก่งมากเลยนะ ขึ้นคนเดียวลงคนเดียวเลยแต่ละครั้งมาเนี่ย ไปเดี๋ยวไปเบิ้งข้างบนน้ำกันอีกนี่ค่ะ
เสียงหนัง
เสียงหยังเอา เสียงหยัง
ระเบิด
<laughs> คำแพงวันนี้กับ คำแพงกับพี่ปอเปี๊ยะมาไหว้ปู่กันนะนี่ค่ะไหว้เกจิปู่กันค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ลุย หลวงปู่ขาวเนาะ คำแพงกับปอเปี๊ยะได้ทำบุญแล้ววันนี้ใช่ไหม
ดูชั้นหนึ่ง
อันนี้ชั้นสอง
ดูชั้นหนึ่ง
ใช่ชั้นหนึ่งก็สวยค่ะนี่ สวยมากเนาะ ไปขึ้นชั้นสาม ขึ้นชั้นสาม
ชั้นสาม
<laughs> ขึ้นทางนี้มีค่ะ มีข้างนั้นมาเร็ว เร็วเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งคำแพงวิ่งวิ่งวิ่ง ก็เพราะว่าวิ่งนี่ไงล้มหน้าไหว้หมดเลย
มาดูเฉยๆตรงนี้ระวังนะตรงนี้
นี่ขึ้นทางนี้ปอเปี๊ยะมา ใช่ระวังปอเปี๊ยะระวัง นี่เอาขึ้นตรงนี้เขาจะขึ้นเอง เขาไม่ให้อุ้มนะครั้งที่แล้วก็ไม่ให้อุ้มขึ้นเองเลย คำแพงนะ อันนี้ชั้นสองแล้วต่อที่ชั้นสามกันค่ะ นี่ห้า ห้า หก
ออกมาพี่หก
เจ็ด นับเลขด้วยคำแพง
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้ว
สอง
ห้า
เออ เออ
สี่
เออ
ห้า
เออ
หก
เออ
เจ็ด
เออ
แปด
เออ
เก้า
เก้า ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาเลย นั่นแหละ
นับเองเลยเก่งจังเลย
ไปตัว
เปิดประตูเข้าทางนี้ลูก เข้าทางนี้ครับ ครับ <laughs> ครับ เข้าทางนี้ครับ ลมเย็นมากเลย เอ้า กระเบื้องแตก
น่ากลัว
มา มา ทุจ้าปู่ เออ ทุจ้า ไหว้ กราบลูก เก่งมาก มีแต่คนเก่งๆ ทั้งนั้นเลย เก่งจังเลย โอเค ไหว้ปู่แล้ว
ว้าว
มีไหม
ว้าว ว้าว จะได้เอาไปขาย
<laughs> อะไรนะปอเปี๊ยะ
จะได้เอาไปขายอยู่
ก็จะได้เอาไปขาย ปู่จะไม่ว่าบ่
ไม่
ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะมานี่แล้ว ปอเปี๊ยะมีความสุขไหม
เอาของเราไปขายแล้วก็สร้างบ้านใหม่
อ๋อ จะเอาของปู่ไปขาย ทำไมไม่ขอปู่ ขอโชค
ไม่ได้เอาของปู่ไป
อ๋อ ไม่ได้เอาของปู่ไป ไปขายของอะไรครับ
ขายได้ตังค์
ขายอะไรได้ตังค์ ขายอะไร อ๋อ บอกป้า
ขายของได้ตังค์
บ่ ขายของได้ตังค์ใช่ไหม
ใช่
มาไหว้ปู่ขอพรปู่เนาะ ใช่หรือเปล่า ขอพรปู่ให้ขายของได้ตังค์เยอะๆ เนาะ ปอเปี๊ยะเนาะ
ดีมาก
มีความสุขหลายนะ ให้อาหารปลาเสร็จแล้วพามาขึ้นไหว้นะ มีความสุขหลายค่ะ เอา ไผมีความสุขแน่เดี๋ยวนี้นะ ปอเปี๊ยะขอตัวดีเด็ด ตัวเด็ดหน่อยค่ะ ฮานอยพรุ่งนี้ค่ะ ฮานอยวันอาทิตย์ ให้ตัวไหนครับ เอา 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 ว้าว โอเคค่ะ นี่ค่ะ มาครั้งที่สองแล้ว เพราะว่าสัญญากับปอเปี๊ยะว่าจะพาปอเปี๊ยะมาดูไดโนเสาร์ มาถ่ายรูปคู่ไดโนเสาร์แล้วก็มาให้อาหารปลาเนาะ ก็ทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนาะ นี่ค่ะ ปู่
รูปปู่ก็มีเยอะมากเลย
จ้า รูปปู่ก็มีเยอะ
ตัวใหญ่ก็มี
ใช่
นี่ เอารูปปั้นอะไรไปอยู่ในนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาอะไรเสาไปอยู่ในนั้น
ไม่รู้
ชอบ
โอเค มาลูกมา ดูกำแพงค่ะ กำแพงหน้าไหว้หมดเลย เออ ขนาดหน้าไหว้ ยังดื้อแฮงขนาดนี้ เย้ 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 โอเคค่ะ ไป ไหว้ปู่แล้วเราลาปู่เร็ว นั่งลง ไหว้ดีๆ ลูก กราบสามครั้ง นั่งลง
สวัสดีครับ
กราบ สามครั้งแล้วก็ลาก่อนนะครับเนาะ
ลาก่อนนะครับ
ครับ เออ ครับ ครับ เออ ครับ ครับ
ครับ ครับ ครับ ครับ
โอเค กลับบ้านค่ะ คลิปนี้ก็ลา FC ไปก่อนค่ะเนาะ วันนี้พาเด็กๆมามีความสุขมาก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย น่ารักกันทั้งสองพี่น้องเลย